ฟิวฟิวฟิวหรือรถกูมาเช็คระยะหน่อยดิโอ้โหยมันแรงเกินว่ะมันแรงเกินว่ะโอ้โหมันแรงแล้วไม่ดีเหรอวะเพื่อนดีละนอนเช็คระยะหน่อยเช็คระยะหน่อยโอ้โหมันเป็นยังไงบ้างวะโอ้โหเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน แมมแต่มันดังแก๊ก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 ว่ะอืมเงียบพังดังวิ่งเพื่อนเงียบพังดังวิ่งกูว่าแล้วทำไมรถกูมันแรงจัง <laughs> ฮีจริงบ่จริงแล้วโนโอ้โหเอาไหนไหนไหนถอดถอดมาดูเลยดิอืมนี่ครับหรือชุดฝาเลยครับแม่มันเป็นอย่างโน นี่ครับ กูกูว่าเป็นกับโซ่แน่นอนเลยว่ะโซ่ราวลิ้นแน่นอนเลยว่ะมันน่าจะดังเปลี่ยนโซ่ใหม่ดิเปลี่ยนโซ่ใหม่ดิอือถอดเลยเพื่อนถอดเลยถอดอีกแล้วโอ้ยเอาเรื่องมาตรฐานอีหลี ช่วงนี้ก็เช็คระยะบ่อยเลยครับเพราะว่ามันไม่พอใจครับทุกคนแม่มจักเป็นเอียงหรอกครับโอ้ยปวดหัวชิบหายเลยครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปมันจะหายหรือเปล่ามันจะหายดังหรือเปล่าโอ้ยไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยมันดังกับอะไรครับดังแก๊ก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 อยู่ในเครื่องครับทำไงดีเนาะทำไงดีเนาะโอ้บักแซมมันอย่าบ่นหลายมึงทำไปมึงทำไปนั่นไม่ทำอะไรมึงก็ทำไปเถอะเออโอเคโอเค โอ้ยลืมมาหมดเลยครับนี่ครับ อืมมันเป็นอย่างวะแซมมึงดูดิมึงดูดิตัวนี้หรือเปล่าวะเนี่ยกระเดื่องวาล์วหรือเปล่าวะอืม ไม่รู้วะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ก็ประกอบคืนไปเพื่อนเอ้ย เปลี่ยนแค่โซ่สำนันก่อนเปลี่ยนแค่โซ่ก่อนเปลี่ยนแค่โซ่ก่อนไม่รู้ว่าจะดังอยู่หรือเปล่าครับทุกคนกระเดื่องมันก็น่าจะมีกระเดื่องดังหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนนี่ครับโอ้โหเดี๋ยว ตั้งมงตั้งมาครับแล้วก็ นี่ครับอือหือ รถกูมันต้องมีตัวเลขใช่ไหมเพื่อนใช่แล้วมึงดูดีดูดีมาทาได้ดีปะ ว่าได้ปะ อุดท่อดูดิฟังเสียงหน่อยมันก็ยังดังอยู่เนาะ
แต่มันดังมันไม่มีเหี้ยอะไรพังหรอก
ตอนเพลงละครขึ้นเหรอ
มันดังแคมมั้ง
อืมเป็นไรแล้ว
จะไปแล้วควันขึ้น
มันก็ยังดังอยู่เลยมันก็ยังดังอยู่เลยทำไงดีครับทุกคนโอ้ใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยมันดังเอียงดอกเบิ่งครับโอ้ยมันดังตรงไหนวะ <laughs> โอ้ปวดหัวปวดหัว อืม แต่แบบเนี้ยวิ่งแน่นอน